สวัสดีครับผมทอมมี่ผู้ชายหัวใจพันสิ่งนะครับ อย่างที่ <coughs> ถ้ากรณีที่เกิดเรา ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว น้ำตกหรือว่าตามเกาะแก่งต่างๆหรือเราเกิดหลงทางเข้าไปในป่า นะครับ แล้วไปเจอแหล่งน้ำอยู่แหล่งหนึ่ง เราจะหาอาหารได้ยังไงนะครับ ถ้าเรามีแค่ วิกตอเรียน็อกเล่มชุดนี้เข้าไป หนึ่งชุดเราจะ ดำรงชีพ ได้ยังไง <coughs> เรา ทีนี้ผมจะมาหา ก็จะเป็น รากไม้นะครับรากไม้เพื่อจะนำมาทำเชือกนะ รากไม้ ซึ่งรากไม้เนี่ยมันก็จะมีความเหนียวนะครับ แต่เราจะทำให้มันสามารถทำให้มันเหนียวยิ่งขึ้นก็คือในการไล่ความชื้น ออกไปนะครับให้มันเหลือแต่ รากที่แห้งๆนะครับใช้ จำนวนพอ สมควรนะฮะ เยอะหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ความเหนียวเดี๋ยวลอง จะมาควั่นทำเชือกนะฟันทำเชือกเพื่อจะทำเบ็ด ตกปลาจากนะ ที่ผมหาได้ก็คือหินนะมันไม่เป็นเหมือนกระเบื้องนะครับในแถวเนี้ยนะพวกนี้เป็น สวนของมนุษย์ที่สร้างขึ้นนะครับใน ธรรมชาติแล้วก็มาดูลอก ถ้ามันแห้งอยู่แล้วเราก็ลอกเปลือกนะครับ ที่เราไม่ใช้ เจ้า ที่ไม่ได้ใช้วิกตอเรียตัวนี้มาไล่ความชื้นนะแต่ถ้าจำเป็นก็ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันมีความคมมันจะทำให้พวก เส้นใยเนี่ยมันขาด นะครับ นี่ก็ได้นะครับ เป็นดอกจอกนะครับแหนมหายากเป็นดอกจอกก็ได้นะครับแล้วก็ดินเหนียวที่เราจะมาผสมกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะบดดอกจอกแล้วก็ เอามาคลุกกับดินเหนียวนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง ดูนะครับ จะหย่อน มันลงไปไว้ในน้ำ ก็ทิ้งไว้ครับ แล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวให้ลูกกินก่อนแล้วค่อยกลับมาดูครับ <coughs> แล้วครับถึงเวลาที่เราจะมาดูกันแล้วว่า ได้ผลไหม กับเบ็ด นะครับ ดูสิ นี่ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เบ็ดไม้จะขวางอยู่ในปากของเขานะ มาที่วางโทรศัพท์ไม่ได้นะ ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผม นี่ผมทดลองเฉยๆเดี๋ยวไปปล่อยเขานะครับ